โลกอันแสนสดใสของฉัน แต่ทำไมกันนะ ทำไมกัน ทำไมฉันรู้สึกตัวขึ้นมา กับอยู่ ภายในโลกนี้ ที่มีแต่บล็อกหญ้า ต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วก็กล่อง ทำไมโลกมันแคบเช่นนี้ จะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ แถมไม่มีเพื่อนคุยเล่นได้ด้วย ที่นี่มันที่ไหนกัน หรือว่าเราต้องเริ่มชีวิตใหม่กันที่นี่ ก็อาจจะเป็นได้ ไหนดูสิ เอ๊ะ for you งั้นสินะ โอเค ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำอะไรต่อไปดี อึ๊บจ้ะ และนี่คือโลกของ SkyBlocK ขอบคุณที่รับชมครับ